EXAD EX-RED สิบสอง เอ็กซ์ คิว แอล จัดเป็นลำโพงซับวูฟเฟอร์ขนาด สิบสอง นิ้วตัวตึงอีกรุ่นหนึ่งของ EXAD และ Generation Red Series ที่บรรจงสร้างสรรค์เสียงเบสภายใต้แนวคิดเพื่อสนองความมันสะใจ แบบได้มิติเบสนุ่มลึกที่ลงตัวได้แม้ใช้กับรถยนต์ขนาดเล็กและขนาดกลาง โดยใช้พื้นที่ในการติดตั้งตู้ซับที่ตอบสนองความสามารถของซับวูฟเฟอร์ได้ดีในขนาดไม่ใหญ่นัก และยังคงมีพื้นที่ใช้สอยภายในรถได้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุด EXAD EX-RED สิบสอง เอ็กซ์ คิว แอล มาในโครงสร้างที่เป็นโลหะปั๊มขึ้นรูป อบและเคลือบผิวอย่างดีด้วยสีแดงด้าน เพิ่มความคงทน ฐานโครงทั้งสี่ก้านปั๊มโลโก้ EXAD เป็นตัวนูน สลับกับช่องระบายอากาศ ดูเรียบหรูและลงตัว ตัวกรวยลำโพงใช้กระดาษอัดรีดขึ้นรูป Non-Press Paper เคลือบน้ำยาชนิดพิเศษ โดยเน้นให้ผิวด้านล่างของกรวยลำโพงมีความขรุขระ ไม่เรียบ เพื่อเสริมความแข็งแรง และช่วยลด resonance ได้อย่างอยู่หมัด จากนั้นก็ทำการเย็บติดกับขอบยาง surround ทรงสูงขนาดใหญ่อย่างแน่นหนา เพิ่มบุคลิกให้มีการตอบสนองแบบทุ้มนุ่มลึก Long Stroke Compound Surround ได้มิติเสียงเครื่องดนตรีในย่านความถี่ต่ำได้อย่างมีรายละเอียด พร้อมล้อมด้วยขอบยางกันกระแทกสีแดงสดที่ปั๊มตัวนูนเน้นโลโก้ให้เป็นเฟอร์นิเจอร์สวยหรูเมื่อยามทำงานอยู่ในตู้ซับ Dust Cap มาในแบบมีมิติ สาม ระดับ เน้นความลงตัวรับกับโลโก้ตัวนูน ที่เป็นสัญลักษณ์ของซับวูฟเฟอร์ในรุ่นนี้ ภายในทำงานด้วย Voice Coil สไตล์ยอดนิยมชนิดคู่ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร หรือ สาม นิ้ว เข้าขั้วง่าย ล็อกแน่นหนา รองรับการสั่นสะเทือนได้ดี มาพร้อมกับแม่เหล็กขนาดใหญ่ แปดสิบ ออนซ์ สอง ชั้น เน้นความเข้มข้นของสนามแม่เหล็กในระดับสูง ห่อหุ้มด้วยยางกันกระแทก ที่มีลวดลายและลูกเล่นกับโลโก้ EXAD พร้อมเสมอที่จะสนองตอบต่อการขับเคลื่อนพลังเบสที่ดังและแรง แบบสั่งได้ดังใจต้องการ สามารถตอบสนองความถี่ได้อย่างครอบคลุมในช่วง สามสิบสี่ถึงแปดร้อย เฮิรตซ์ มีความไวต่อเสียงที่ แปดสิบเก้า เดซิเบล รองรับกำลังขับสูงสุดได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย วัตต์ จะเอาไว้ฟังเองก็สนุกหรือจะเอาไว้โชว์ก็ได้ดั่งใจ สมเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์สินค้าภายใต้สโลแกนแรงทุกวัตต์สะใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สอบถามและทดลองฟังได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่าย EXAD ทั่วประเทศ